แนะนำเลย
สวัสดีค่ะ
เอาจาก
วันนี้เรามาเที่ยวชมสวน ลุงเสริม สวนลุงเสริมอยู่ที่ตำบลพานอำเภอ หารนะคะ จังหวัดศรีสะเกษเพราะว่าวันนี้ จะเป็นวันที่ลุงเสริมเขามีกิจกรรมในสวนนะคะ ที่มาพาพวกเราชมมีคอนเสิร์ต เล็กๆน่ารักน่ารักและอบอุ่นค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมสวน กันนะคะ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนกันเดี๋ยว มาถ้ามีโอกาสมาก็แวะมาชมเพราะว่าทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย จะมีแค่ประมาณเดือนพฤ มิถุนากรกฎาคมสิงหาประมาณ3 เดือนนี้ก็จะหมดฤดูกาลแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นฤดูกาลเราจะยังเห็นทุเรียน เยอะๆมากเลยค่ะ แล้วก็พอหลังจากนี้ไปก็อาจจะไม่มีให้ชมแล้วนะ มีใครสนใจอยากจะมาเที่ยวชมก็มาได้เลยนะคะเดี๋ยวพาไปชมสวนกันค่ะ
ถึงแล้วสวนลุงเสริม หมอลำ เราพักยกก่อน อันนี้ดู หน้าสวนลุงเสริมนะครับตอนนี้คน คลาคล่ำมาก ร้านค้าร้านขายนะครับรถคือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับคนก็เลยเยอะ คนเยอะมาก แขกเพราะว่าเป็นวันหยุดแล้วก็วันนี้เรามีหมอลำมาคนก็จะเยอะนะครับ โอ้เต็มเลยคน บาท ดูมี คนน้อยจากคนส่วนนะครับมาขายเยอะมาก บ้านช่อง มารอดูหมอลำนะครับ เยอะมาก พอดีวันนี้ฝนตกด้วยนะครับก็เลย มีขลุกขลักนิดหนึ่งนะครับ บรรดา ชาวบ้านนะครับ สวนลุงเสริม วันนี้คณะดนตรีนะครับก็ เตรียมหลบแดดหลบฝนนะครับ คุณป้าคุณยาย มารอรับชมนะครับ
ไม่ถ้าเขาจะซื้อให้เราแบบว่า
เรามาอยู่กันที่สวนทุเรียนลุงเสริมนะครับ วันนี้คนเยอะครับ คนเยอะมากครับ ถนนด้านหน้าคือรถจะเยอะมาก แล้วก็ร้านค้าร้านขายก็คึกคักนะครับ คึกคักกัน เหมือนปกตินะครับ เพราะว่าเราเข้าสู่เทศกาลของทุเรียนกันแล้ว หน้าสวนนะครับคือบรรยากาศนะครับ คือจะคึกคักมากนะครับ ก็จะมีชาวบ้านนะครับ คือมาวางสินค้าเกษตร เตรียม เป็นผลไม้เกษตรนะครับ ในพื้นที่ของสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ มาวางขายนะครับ ก็จะมีพวกเงาะทุเรียน ซึ่งเป็นถ้าเป็นทุเรียนก็เป็นสวนทุเรียนที่มีชื่อนะครับ ของสวนภูเขาไฟนะครับ ก็มาวางขายกันโอ้อันนี้เป็นทุเรียนสวยมากเลยนะครับ ใหญ่มาก อันนี้มังคุด มีมังคุดด้วยนะครับ เป็น
ครับ
ชาว ขุนหาญเรานะครับ
ครับเข้าสู่บรรยากาศความมวลเสือเฮาแซวนะครับหลังจาก สู่กับ
โอ้คนเยอะมากครับวันนี้
ภาพผลชนทาน
หลากหลายมาก วันนี้เป็นวันเปิดสวนนะครับ
รอบ ที่สอง
ของสวน
สู่บรรยากาศ
ลุงเสริมนะครับ
ทั้งทีมงานผู้อยู่เบื้องหน้านะครับและก็ทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับสวัสดีครับเข้าสู่บรรยากาศความมวลเสือเฮาแซวกับน้องสาวนะครับน้องชมพู่และก็ยินดีต้อนรับทางด้าน
เราไม่ใส่บูทเดี๋ยววันนี้
สมาชิกลูกค้าสมาชิกทุกท่านนะครับที่เดินทางกันเข้ามา
เตรียมบูทไว้อยู่